ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนา อยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภนะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเราจะเรียกว่าตนุนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของเจ้าชะตาว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับมันจะมีดาวที่เป็นดาวเฉพาะของคุณอยู่นะครับก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าไปกระทบดีหรือไม่กระทบดีนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นะครับจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับแน่นอนครับในช่วงของต้นเดือนไม่ค่อยจะสู้ดีนะตนุรักษ์ก็คือดาวพระศุกร์ก็คือตัวของเราเนี่ยไปอยู่ในราศีธนูในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่12อันเนี้ยไม่ค่อยดี ตนุไปอยู่ในเรือนมรณะก็แสดงว่าตัวเราเองอาจจะไปข้องแวะเกี่ยวเรื่องที่ทำให้ทุกข์ หรือทำให้เราไม่สบายใจหรือมีเรื่องมากระทบกระเทือนใจทำให้เราเครียดหรือวิตกกังวล นะครับหรืออาจจะ มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่เราต้องไปดูแลนะครับหรือเราเองก็สุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ว่ากันไปนะแน่นอนครับคำว่าตนุไปอยู่ในเรือนมรณะก็อาจจะมีเรื่องที่เรารู้สึก ไม่ค่อยจะโอเคนะครับก็พยายามพัฒนานะครับในเรื่องของทัศนคตินะครับไปในทางที่ดี นะอะไรที่เป็นทัศนคติที่เป็นแง่ลบก็พยายามอย่า ไปคิดนะครับนะและอะไรที่มันทำให้เราเครียดหรือวิตกกังวล นะครับเราก็ให้ปล่อยวางนะครับเพราะว่าดาวอยู่แป๊บเดียวนะครับ1ถึง12เองนะครับเดี๋ยวก็นะครับย้ายแล้วนะครับตนุมรณะยังหมายถึงการนะครับโยกย้ายเดินทางนะครับจากที่1ไปที่1ด้วยนะครับนะเอาละอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนอลิอลิมรณะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอลิก็แปลว่าอุปสรรค นะครับหนี้สินมรณะคือหมดไปสิ้นไปนะครับบางคนก็สามารถเคลียร์ปัญหาเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับสามารถจบปัญหาต่างๆได้นะครับนะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีดาวอะไรที่มัน มาตัดทอนนะก็สามารถเคลียร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีดาวมาตัดทอนนะครับแล้วบังเอิญตนุรักเราดาว6เนี่ยนะครับหรือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีอันนี้เขาเรียกว่าจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะ จะเรียกว่าอลิไปอยู่ในเรือนมรณะและเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยนะเราจะคิดเครียดนะครับเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บจะเครียดเกี่ยวเรื่องหนี้สินหรือมีเรื่องให้ต้องกังวลอะไรเงี้ยก็พยายามนะครับปล่อยวางก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละนะครับตอนที่ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีธนู นะครับก็จะเป็นในช่วงของ1ถึง9นะครับเข้าฤกษ์ดีนะครับมหัทโนโดอะไรจะเบาหน่อยนะครับฤกษ์ช่วยไว้10ถึง12เนี่ยเข้าโจโลฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับช่วงนี้ก็ต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่8ถึงวันที่9เราจะเข้านวังปุเอกอันนี้จะดีนะจะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับนะหลังจากนั้นตนุรักจะไปอยู่ในจุดที่มงคลกับชีวิตตัวเองแล้วนะครับเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ สุภะนะครับตั้งแต่วันที่13ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:52 น.อันนี้จะดีละแปลว่าเราไปอยู่ในจุดของความสำเร็จ นะครับจะสำเร็จในลักษณะต่างๆนะครับคิดอะไรยังไงก็มักที่จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับจะทำอะไรยังไงมันจะราบรื่น นะครับแล้วตนุไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งเกี่ยวเรื่องของความชำนาญการพิเศษต่างๆนะจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรเข้ามาช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นสะดวกโยธินไปหมดเลยนะครับก็สำหรับชาวราศีพฤษภก็รอดาวพระศุกร์ย้ายนะครับก็จะเกิดสิ่งดีๆเกิดสิ่งมงคลให้กับชีวิตตัวเองนะครับยิ่งเป็นการสวดมนต์ไหว้พระเสริมในลักษณะต่างๆอยากได้เงินก็เสริมด้วยคาถาเงินล้านนะครับอยากประสบผลสำเร็จก็ท่องมหาจักรพรรดินะครับนะอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเหลือเกินนะครับเรามีดาวพระศุกร์ปี นี้นะครับเป็นการกินีจรนะครับก็อลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะ นะครับก็มักที่จะเขาเรียกว่ามีปัญหา พอสมควรกับการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะ บางทีเนี่ยไม่อยากจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่สร้างความลำบากอึดอัดใจให้ นะครับเช่นให้เราต้องไปทำนู่นทำนี่ให้ นะโดยที่เราเองก็ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็แบบว่าเป็นลักษณะของการทำงานที่แบบว่าต้องรับใช้หัวหน้า นะซึ่งบางทีเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่มันดีก็ไม่เป็นปัญหาแต่บางทีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันจะอึดอัดทันทีนะ เวลาอลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภาพเนี่ยนะครับนะมันจะมีปัญหาบางคนก็อาจจะได้รับหมายศาลนะครับเกี่ยวเรื่องของคดีความต่างๆนะครับเพราะว่าอลิแปลว่าอุปสรรคและสุภาพแปลว่าดีงามพออลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภาพแสดงว่าความดีงามมีปัญหา นะและเป็นกาลกินีมันก็จะยุ่งยุ่งแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะไปออกในเรือนของนะครับตนุมากกว่าก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรก็จะมีความเจริญก็เว้นไว้เฉพาะคนที่มีดาวพระศุกร์นะครับปีนี้เป็นกาลกินีมันถึงจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมันจะมีปัญหานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่วิถีชีวิตของเราด้วยนะครับว่าไปข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะถ้าบังเอิญมันขึ้นมันตรงกันพอดีนะครับมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอะไรประมาณนี้นะแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าดีนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีมังกรนะครับยกย้ายราศีไปตั้งแต่วันที่ 13ถึง29นะเวลา 13:52 13ถึง20เนี่ยเป็นฤกษ์โจโรฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับก็ฤกษ์วางแผนนั่นแหละ แล้วก็วันที่21จนถึงวันที่29เนี่ยเราเข้าฤกษ์ดีเราเข้าฤกษ์ภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวครอบครัวดาวหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์เราจะเรียกว่าภพพันธุ นะครับพันธุไปอยู่ไหนล่ะก็ปรากฏว่าในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่12เนี่ยพันธุก็วิ่งเข้าอยู่ในเรือนของสุภะนะครับอันนี้ถือว่าดีนะ พันธุก็แปลว่าครอบครัว นะครับหลักทรัพย์นะครับนะความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในที่ทำงานสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับก็แสดงว่ามีคนเนี่ยเขาผลักดันสนับสนุนนะครับเกี่ยวเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนในสิ่งที่เราปรารถนาอันนี้ถือว่าดีนะครับนะแล้วก็พันธุไปอยู่ในเรือนสุภะบางคนก็มีเกณฑ์ที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนบ้านใหม่ที่ทำให้ตัวเองถูกใจนะครับหรือมีคนมาซื้อให้นะครับหรือมีคนมาออกให้นะเพราะอะไรเพราะพันธุเนี่ยมันแปลว่าบ้านรถที่ดินได้ด้วยนะสุภะก็แปลว่าความเจริญ นะครับหรือสิ่งที่เราสบายใจหรือความดีงามต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้เสียเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่ปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับนะดาวพระอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีมังกร 1-6 นะครับเสวยฤกษ์ดีภูมิปาโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับ แล้วก็วันที่ 7 จนถึงวันที่ 12 เป็นฤกษ์เทสาตีฤกษ์เข้าหาฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวฤกษ์อยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เนี่ยเข้านวังปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่า ปังปุริเยเปปุริยังนะครับดีเยี่ยมนะครับส่วนจุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยจะเป็นในช่วงของวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 เราจะเข้านวังพิษนะครับนะเอาละหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนพันธุก็ยกย้ายราศีเข้าไปในราศีกุมเขาเรียกว่าพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ 13 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 21 นาฬิกานะครับพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์ละกันเนาะหลักทรัพย์ไปอยู่ในเรือนการงานนะครับแล้วก็เรือนเนี่ยเขาเล็งกันนะข้อส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมีความสบายใจนะครับทำอะไรยังไงก็ราบรื่นนะครับมีเกณฑ์เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวเรื่องขององค์กรบริษัทได้ดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะเวลาดาวพันธุไปกัมมะเนี่ย นะครับก็จะมีความเจริญก้าวหน้าหรือมีความสบายใจหลายๆอย่างนะครับความสำเร็จต่างๆถือว่าดีแล้วดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีกุมสำหรับชาวราศีพฤษภที่เราเรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกณฑ์นะครับองค์เกณฑ์เลยนะคำว่าองค์เกณฑ์แปลว่าสูงสุดแล้วนะครับก็แสดงว่าสูงสุดเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์สูงสุดเกี่ยวเรื่องของ ที่ทำงานวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆอยู่ในจุดที่ดีเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีพฤษภนะครับที่จะประสบผลสำเร็จนะก็จะได้อะไรมา ดีเยี่ยมนะครับในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกุมนะครับยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป นะดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีกุมนะครับ13ถึง19เนี่ยยังคงเข้าฤกษ์เทสาตีฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวฤกษ์เข้าหาอยู่นะ แล้วก็วันที่20ถึง29สบายแล้วเป็นฤกษ์เทวีฤกษ์นะครับทำอะไรยังไงก็ถือว่าจะราบรื่น นะแต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังจะมีในช่วงของวันที่27ถึงวันที่29เราจะเข้าหน้าวางพิษเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมช่วง27ถึง29นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยความอึดอัดใจความเสียหายต่างๆล้มละลายขาดทุนโลกส่วนตัวสูง นะครับเอาละปัตตนิไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในราศีเมษนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรถือว่าดาวอังคารให้คุณแล้ว นะครับดาวอังคารเนี่ยนอกจากได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วนะครับยังได้คู่มิตรเนี่ยมันจะส่งผลให้มีมิตรสหายมีคนคอยช่วยเหลือมีอะไรประมาณนี้นะครับปัตตนิไปสู่พระความหมายก็คือจะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับบางทีทำธุรกิจธุรกรรมทำอะไรเนี่ยมันจะราบรื่นมันจะ เซ็นกันง่ายมันจะตกลงกันง่ายผลประโยชน์มันจะลงตัวนะครับเกี่ยวเรื่องของงานนะถ้าเกี่ยวเรื่องของความรักก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยจะเจอคนที่มีศักยภาพ นะครับเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะครับนะหรือวงตระกูลหรืออะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่นะครับถูกสเปคอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มีความเพียบพร้อมนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับดาวพระอังคารนะครับอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่5จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 8:17 น. 5ถึง17เสวยโจโรเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับ18ถึง29นะครับเสวยภูมิปาโรแห่งเลิกแห่งความมั่นคงก็ถือว่าดาวพระอังคารนี้ให้คุณนะครับนะส่วนอีกภพเรือนหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าวินาศสุภะเนี่ยนะครับ นะแปลว่าเบื้องหลังนะครับทำงานอยู่เบื้องหลังหรือทำงาน ช่วยเหลือคนอื่น support อะไรถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีแต่ถ้าเป็นกาลกินีให้ระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือคนไม่หวังดีเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็บางทีคำว่าวินาศสุภะเนี่ยบางครั้งอาจจะเกี่ยวเรื่องของคดีความต่างๆเนาะ ถ้าเป็นกาลกินีนะก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะฮะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพกับดุมพระ นะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าอยู่ในภพดีเรือนดี นะการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่นะครับในราศีมังกรเนี่ยในช่วงของ นะครับวันที่1ถึงวันที่13นะเขาเรียกกระดุมพระไปสุภะนะครับได้เงินจากความรู้ความสามารถความชำนาญการพิเศษสิ่งที่เราถนัดได้เงินจากการเป็นที่เป็นคนอะไรนะปรึกษาเป็นที่ปรึกษานะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นพวกแนวช่างฝีมือนะก็จะได้มาจากออเดอร์ต่างๆที่เขานะครับ มาสั่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับรวมทั้งสินค้าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับคำว่ากระดุมพระสุภะเนี่ยมันจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตนะก็อิจฉาชาวราศีพฤษภเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะแปลว่าการลงทุนนะครับการเสี่ยงโชคการริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็ไปอยู่ในภพสุภะก็ดีอีกนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับลงทุนเสี่ยงโชคก็ประสบผลสำเร็จนะครับนะแล้วก็ จะเป็นช่วงที่เราสามารถอบรมสั่งสอนบุตรหลานลูกหลานให้เป็นไปตามนโยบายของเราได้นะครับนะมี ส่วนในเรื่องของการปกครองในลักษณะต่างๆนะครับในเชิงนโยบายในลักษณะต่างๆเนี่ยคนเขาก็จะให้ความเคารพนับถือเชื่อถือเรา นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกให้เลยว่าผมให้อันดับหนึ่งเลยเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภนะอภิมหาเศรษฐี อภิมหาร่ำรวยเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีดีแบบดีเยี่ยมเลยนะครับนะดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปอยู่ในเรือนสุภะก็จะเป็นในช่วงที่มีสิ่งใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นกับชีวิตหรือการริเริ่มจะทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับมันราบรื่นนะครับบางทีอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับนะถือว่าดีเลยนะครับ ดาวพระพุธนะที่อยู่ในราศีมังกร 1-2 เข้าโจโลเลิกนะครับเป็นเรื่องต่อสู้แข่งขันช่วงชิง นะครับนะ แล้วก็วันที่3นะครับไปจนถึง วันที่9เนี่ยเข้าภูมิปโลแห่งเลิกนะครับเป็นเลิก เขาเรียกว่าเลิกแห่งความมั่นคงในลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะจะ นะครับแล้วก็วันที่10จนถึงวันที่13เนี่ยเข้าเทสาตีแล้วเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่9นะครับนะมีวันเดียวก็คือเข้านวางปู่เอกนะครับ หลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการลงทุนเข้าไปสถิตอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่า กระดุมพระนะครับไปอยู่ในเรือนของนะครับกัมมะโอ้โหกระดุมพระกัมมะก็คือเป็นช่วงที่ทำผลงานได้ดีนะทำผลงานแล้วเข้าตา นะเป็นช่วงที่เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะก็จะได้รับการ ยอมรับ นะครับแล้วก็บางคนถ้าจะเป็นในลักษณะของการขายของช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับสินค้าผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะที่เกี่ยวกับงานของเราเนี่ยจะได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับนะงานกับเงินเนี่ยสัมพันธ์กันก็จะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของทั้งการเงินและการงานอย่างดีเยี่ยมในช่วงนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่ดาว พระพุธนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็จะเป็นช่วงที่เราเองก็อยากจะริเริ่มนะครับ ขยายสาขาทำนู่นทำนี่นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะถูกซื้อตัวนะครับจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแล้วก็ให้เงินเดือนมากขึ้นนะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นะว่าเป็นยังไงนะก็อยู่ที่วิถีชีวิตแต่ละคนนะแต่ถามว่า ดาวเนี่ยไปอยู่ในจุดของการงานแล้วเนี่ยนะครับและดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยที่เป็นองค์เกณฑ์อย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่ นะครับถ้าในพื้นดวงไม่สัมพันธ์กาลกินีหรือไม่ได้มีดาวที่แย่ๆมาตั้งรับเนี่ยส่วนใหญ่จะสำเร็จมากกว่าเสียนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภเนี่ย นะครับประสบผลสำเร็จทั้งเรื่องการ เงินนะครับเรื่องการลงทุนนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะ ถือว่าดีนะครับดาวพระพุธนะครับอยู่ในราศีมังกร14ถึง29เลย นะครับสิ้นเดือนก็ยกย้ายราศีตอนเที่ยง นะครับ31นาทีนะครับเที่ยงวันเนาะนะครับ14ถึง17เข้าเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับเลิกเข้าหาเนาะแล้วก็วันที่18นะครับถึง25เข้าเทวีฤกษ์ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ฤกษ์นำพญาฤกษ์ดีนะครับ26ถึง29เข้าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์การตัดสินใจนะครับนะแล้วก็ช่วงที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่26ถึงวันที่27เราจะเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเยี่ยมนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าดาวเดินดีมากนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอาละต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อดาวนะครับพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินรายได้2รายได้3นะก็ราภะนะครับตกอยู่ในเรือนของวินาศก็ควรทำงานเป็นในลักษณะจับเสือมือเปล่าหรือเป็นลักษณะที่ปรึกษาจะดีกว่านะครับเพราะเวลาดาวราภะนะครับตกวินาศเนี่ยมักที่จะรักษาทรัพย์ไม่อยู่แล้วก็มักที่จะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์เราในลักษณะต่างๆเนาะทำให้ลาภผลเราถูกทำลายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะควรที่จะเป็นเบื้องหลังจะดีกว่า นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะถูกแบบ เขาเรียกว่าสมมติเราเคยสัมปทานนะช่วงนี้ก็อาจจะมีคู่แข่งเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมรณะนะ มรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับนะถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันผิดกฎอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อาจจะถูกตำหนิหรือถูกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ นะมรณะไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับ นะครับถ้าเป็นดาวดีก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางทีเป็นดาวไม่ดีอันนี้คุณจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะตามความหมายภพตามความหมายดาว นะครับแต่ที่แน่ๆดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่ามักที่จะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยปลื้มนะครับแล้วก็ เวลาทำอะไรไงมันต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าปกตินิดนึงนะครับก็พยายามอดทนเข้าไว้นะครับ นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีตอนนี้เสวยฤกษ์ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเสวย สมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับเอาละต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่ง นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวความสำเร็จนะเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือสุภะไปอยู่ในเรือนไหนก็ปรากฏว่าสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุม นะก็แสดงว่าสุภะไปกรรมะก็เป็นคนที่นะครับ สามารถนะครับทำงานที่เป็นแบบระยะ เวลายาวนานได้นะครับอาจจะเป็นพวกสัมปทานต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เวลาทำงานอะไรมันจะทำงานนานๆเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเรื้อรังเป็นดาว ยืดยาวนานนะครับนะแต่ก็ทำให้เราเองเนี่ยมีความมั่นคงนะครับชาวราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานก็จะมีความมั่นคงแล้วก็จะเป็นช่วงที่ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือเราอยู่เนืองๆนะครับนะแต่ด้วยดาวเสาร์เนี่ยถ้าเป็นดาวเหนื่อยนะ นั่นหมายถึงว่า มันต้องเหนื่อยแหละมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอกสำหรับดาวเสาร์เนาะอยู่ในเรือนของนะครับการงานเนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีความละเอียดเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆถือว่าดีฮะช่วงนี้ก็จะโดด เด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้ดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านก็เข้าฤกษ์ดีด้วยนะครับเข้าเทวีฤกษ์ก็แสดงว่างานต่างๆจะเข้ามาง่ายนะครับไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรสักเท่าไหร่ นะและยิ่งตอนนี้ดาวไปกองอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆชาวราศีพฤษภจะทำได้ดีนะครับแล้วก็จะทำให้มีชื่อเสียงนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับพระราหูนะพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงเลยเขาเรียกว่ากัมมะเนาะกัมมะไปอยู่ในเรือนไหนปรากฏว่าไปอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าช่วงนี้งานก็จะเยอะงานก็จะมากงานก็จะดกนะครับเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าให้ชาวราศีพฤษภเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับและเป็นงานที่พัฒนานะครับจะเหมาะกับดวงชะตาเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวพัฒนาเป็นดาวพลิกแพลง นะครับก็สามารถนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาใช้ในองค์กรบริษัทในลักษณะต่างๆได้ นะครับราหูเนี่ยเป็นธาตุลม นะครับนะก็จะเป็นช่วงที่ทำงานได้ไวนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะให้เน้นในเรื่องของซื้อมาขายไปจบไวจะดีนะครับเพราะว่ากรรมะไปลาภะแล้วได้ธาตุลมเนี่ย นะครับจะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับคิดอะไรทำอะไรมันจะไวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคือดาวเสาร์เรื่องงานคือราหูเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีพฤษภหลายๆท่าน นะเรื่องหน้าที่การงานไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะอันนี้ถือว่าดีนะครับนะเอาละส่วนดาวพระเกตนะครับก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรก็ พยายามสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับนะตั้งแต่วันที่1ถึง25ก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงของวันที่13ถึง18นะเข้านวางพิษอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะจะส่งผลให้เราเองเนี่ยลาภผล นะครับคนอื่นมาเบียดเบียนอยู่เนืองๆนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะแต่หลังจากนั้นถึงจะดี นะหลังจากวันที่26นะครับนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยนะครับเวลาเที่ยงคืน46นาทีเนี่ยดาวพระเกตุจะมาอยู่ในเรือนลาภะและเขาจะส่งผลเนี่ยให้ดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับบางทีคาดการเกี่ยวเรื่องของการงานแม่นยำในลักษณะต่างๆแล้วก็คาดการเกี่ยวเรื่องของลาภผลประโยชน์อะไรเงี้ยจะทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็ดาวราหูกับดาวพระเกตุเนี่ยเขาเรียกว่าราหูทรงยศสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยให้คุณเต็มที่เลยนะครับนะราหูกับพระเกตุเนี่ยเขาเป็น องค์เดียวกันนะครับท่อนบนคือราหูท่อนล่างเนี่ยที่เป็นพระเกตุเนี่ยนะครับก็คือ หลังจากที่ถูกตัดเนาะพอกลับมา เจอกันแล้วอยู่ในภพเรือนที่ดีเนี่ยส่งผลให้ นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานจะมีเซนส์จะมองคนออกใช้คนเป็นนะครับจะรู้สึกมีจินตนาการอะไรมากมายเลยนะครับในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในราศีมีนนะก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดอยากให้ผมทำคลิปแนวๆไหนก็สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ